สีมงคลของคนวันอังคารนั้นจะเป็นอย่างไรโหรเอกจะใช้ไพ่อี้จิงทำนายสีให้คุณฟังครับ วันนี้มาแล้วครับคนวันอังคารนะครับสีมงคลในปีหน้าเป็นสีอะไรครับไพ่ที่เปิดได้ครับคือไพ่หมายเลข59ครับ Dispersion นะครับซึ่งจะได้ตำแหน่งประมาณ4แต้มด้วยกันเลยนะครับจะเห็นได้ว่านะครับเป็นธาตุน้ำนะครับในคัมภีร์อี้จิงนะครับธาตุน้ำนั้นก่อเกิดไม้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าสีที่ดีนั้นคือสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับหรือเป็นอะไรที่เป็นธาตุน้ำก็จะทำให้ก่อเกิดธาตุไม้ของคุณได้เป็นอย่างดีครับสำหรับชาววันอังคารนะครับสีที่ค่อนข้างโดดเด่นคุณเลยต้องใช้อะไรที่เป็นแนวน้ำนะครับสีฟ้าน้ำเงินฟ้าครามทั้งหลายแหล่นะครับแม้กระทั่งขาวออกฟ้าฟ้าก็จะเป็นสีที่ดีด้วยเช่นกันนะครับอย่างไรก็ตามครับสีที่ไม่ดีสำหรับคุณนะครับก็คือสีที่มันพิฆาตธาตุน้ำนั่นเองครับนั่นก็คือสีน้ำตาลครับที่เป็นธาตุดินนั่นเองนะครับสีน้ำตาลเป็นสีที่คุณควรระมัดระวังสำหรับคนวันอังคารในปีหน้านะครับเพราะจะทำอะไรแล้วติดขัดมีอุปสรรคติดปัญหาติดขัดทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานความรักและการเงินด้วยเช่นกันครับสำหรับชาววันอังคารนะครับจึงควรใช้สีฟ้าน้ำเงินและขาวฟ้าครับผม
ทุกๆท่านสามารถที่ติดตามผมได้ในทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ YouTube หรือว่าใน TikTok นะครับแล้วในอีก 24 ชั่วโมงเราจะมาพบกันนะครับในคลิปดีๆทุกๆคลิปเราจะเอามาป้อนให้กับทุกๆท่านนะครับและดวงของวันอื่นๆต่อๆไปด้วยนะครับติดตามชมกันได้เลยนะครับ